สดชื่นครับสดชื่นอากาศร้อนๆแบบนี้กินเครื่องดื่มเย็นๆครับเมนูเพื่อสุขภาพครับอัญชันมะนาวครับอัญชันมะนาวครับ เราก็ถึงเวลาชิมนะครับผม ชิมเราจะมาลองชิมนะครับว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงครับผม อืมมันจะหวานหวาน ครับน้ำผึ้งครับสักหน่อยนะครับ
มีความเปรี้ยวของมะนาวนิดหนึ่งทำให้สดชื่นนะครับ
คุณสมบัติของดอกดอกอัญชันครับมัน มันจะให้แต่สีนะครับแต่กลิ่นนี่กลิ่นนี่ถ้าใครทำให้เป็นนะครับมันจะออกเป็นแบบกลิ่นเป็นแบบคล้ายๆเป็นแบบเหมือนเขียวนะครับผมเหมือนเขียวหนึ่งนิดหนึ่งถ้าถ้าเราชงดอกอัญชันสดนะครับแต่ถ้าเป็นอัญชันแห้งครับเราก็สามารถชงได้เลยนะครับผมครับคุณคุณสมบัติของดอกดอกอัญชันนะครับผมเอ่อบำรุงสายตาครับช่วยบำรุงบำรุงบำรุงเลือดนะครับผม ครับเอาพามาชงอ่า น้ำอ่า อัญชันมะนาวครับอัญชันมะนาวครับ ครับ อืม สดชื่นครับสดชื่นอากาศร้อนๆแบบนี้กินเครื่องดื่มเย็นๆครับเมนูเพื่อสุขภาพครับอัญชันมะนาวครับอัญชันมะนาวครับ เมื่อกี้เรา ใส่ดอกอัญชันไป น้ำดอกอัญชันไปนิดนิดนึงนะครับผม เราสามารถเพิ่มได้นะครับผมนะครับชงด้วยกระบอกชงนะครับบอกชง ดอกอัญชันครับผม เทไปปุ๊บนะครับ นี่ การร้อนๆแบบนี้ครับ กินน้ำเย็นๆครับน้ำเย็นๆน้ำเพื่อสุขภาพครับน้ำทำจากดอกอัญชันเพื่อสุขภาพครับน้ำมะนาวอัญชันครับน้ำมะนาวอัญชันทำง่ายๆครับ อัญชันเพื่อสุขภาพนะครับผม
เราใช้กาต้มน้ำร้อนไฟฟ้าของโซเลเล่ครับสไตล์มินิมอลมากๆร้อนไวร้อนจริงเพียงห้านาทีก็เดือดแล้วสนใจจิ้มที่ตะกร้าหรือไปดูที่หน้าโปรไฟล์กันได้เลยนะครับ